สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากคราวที่แล้วเราได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว Editor สำหรับใช้เขียนโปรแกรมที่ชื่อว่า Visual Studio Code แล้วนะฮะ เราก็จะมีไอคอนตัวนี้โผล่ขึ้นมานะฮะ ตรงนี้โผล่อยู่ตรงนี้ ถ้าใครไม่มีก็ลอง search หาจากตรงนี้ก็ได้นะฮะ VISUAL เนี่ยฮะ มันก็จะมีตรงนี้โผล่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ฮะ นี่นะจากนั้นพอเราได้แล้ว เราก็คลิกเข้ามาใช่ไหมครับ เปิดโปรแกรม อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมหน้าตาของ Visual Studio Code ตอนนี้เราจะต้องทำการ config นิดนึงว่าเราจะเขียนโปรแกรมอะไร อย่างเช่นตอนนี้ของผมเนี่ย ผมจะทำการลองหัดเขียนโปรแกรมภาษา Python นะฮะ ผมก็จะใช้ Visual Studio Code เนี่ยเขียน Python ดังนั้นผมก็ต้อง config เจ้าตัวนี้ให้มันสามารถที่จะอ่านโปรแกรมภาษา Python ได้นะฮะเขาเรียกว่า ดังนั้นวิธีการก็คือเราจะต้องไป set extension ตรงนี้ครับผมนะฮะ extension ตัวนี้นะฮะคลิกไปที่ตัวนี้ครับ พอคลิกไปที่ตัวนี้มันก็จะมีเยอะแยะเลยนะฮะ มีเยอะแยะเลย ตอนนี้สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจะทำการทดสอบ เราจะเขียนโปรแกรมภาษา Python เราก็คลิกตรงนี้ครับ นี่ Python นะฮะ คลิกลงไปเลย แล้วเขาก็จะมีตรงนี้เกิดขึ้นนะฮะ พอมีตรงนี้เกิดขึ้นปุ๊บ มันจะมีปุ่มปุ่มหนึ่งเห็นไหมฮะ ปุ่มตรงนี้ ปุ่ม install เรากดทำการกด install เลยครับ installing รอสักครู่นะฮะ รอสักครู่ ดูซิว่าจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวลองดูผลที่ได้ จะใช้เวลานานไหมนะฮะ อันนี้ผมก็เพิ่งจะลงตัวนี้แหละฮะ กับเครื่องนี้นะฮะ ใช้เวลาสักนิดหนึ่งไหนเขาน่าจะมีอะไรบอกบ้างเนาะว่าตอนนี้คืบหน้าไปถึงตอนไหนแล้วดูจากตรงนี้เหมือนกำลังทำงานอยู่นะฮะ ตรงนี้เขาก็บอกอยู่ว่า installing กำลังทำงานกำลังติดตั้งนะฮะ รอสักครู่หนึ่งดูซิว่าเป็นยังไง มีบอกตรงไหนไหมเนี่ยว่ากำลังทำถึงตรงไหนแล้ว ไม่มีนะครับ ไม่เป็นไร เราก็รอไปเรื่อยๆนะฮะ อ่ะ เรียบร้อย แสดงว่าอย่างนี้คือเรียบร้อยแล้วครับนะฮะ install เสร็จแล้วตอนนี้ คราวนี้มาดู จากหนังสือนะฮะ จากหนังสือเขาบอกว่านอกจากทำการติดตั้ง extension แล้วเนี่ย เขาให้เลือกไฟล์ preference แล้วก็ setting ไฟล์ preference setting นะฮะ นี่ผมทำตามในหนังสือเลยนะเนี่ยนะฮะ อ๋อ เป็นการกำหนดฟอนต์อันนี้ ก็ดูจากนี้เห็นนะฟอนต์14เป็นการกำหนดฟอนต์ นะ โอเค ตอนนี้น่าจะโอเค เดี๋ยวดูฟอนต์ตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะตอนนี้ถ้า โอเค ผมไม่แก้ไขเรื่องฟอนต์ เดี๋ยวถ้าเกิดมันมีปัญหายังไงแล้วเดี๋ยวค่อยไอ้นั่น Python is not installed please download and install Python before use extension Python extension นะฮะ อันนี้ ทำไมบอก Python is not installed นะฮะ มันคืออะไร source Python ไม่รู้แหละ ผมกดดาวน์โหลดเลยนะฮะ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเค ผ่าน อันนี้ มาดูว่าเราจะทำยังไงนะฮะ เราจะมาลองเริ่มต้นเขียนโปรแกรมนะฮะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นเขียนโปรแกรมนิดนึง มาตรงนี้ ดูซิว่าถ้าจะเริ่มต้นเขียนโปรแกรมทำยังไง นะฮะ เดี๋ยว ชึบ มาตรงนี้ครับ คลิกตรงนี้2ทีเป็นแบบนี้เนาะ คลิกตัวนี้ คลิกอีกทีหนึ่งเป็นอย่างนี้ นะฮะ No folder open you have not open folder น่าจะเป็นในเรื่องของที่ว่าเราจะเขียนโปรแกรมไว้ตรงไหน ผมกด open folder เลยนะฮะผมจะเขียนโปรแกรมไว้ที่ไหนดีผมสมมติว่าผมเขียนไว้ที่ไดดีแล้วกันไดดีนะฮะ ผมตั้งชื่อโฟลเดอร์ cy python นะฮะอ๋อเขียน python ผิด cy python enter กด select ดูสิครับ อะไรก็นะตรงนี้ do you trust other file ไอ้ตรงนี้เดี๋ยวนะ yes trust other มันคืออะไรเดี๋ยวผมคลิกไปก่อนแล้วกันนะตึบไปโอเค ถ้าเราจะ new file นะฮะ new file นะฮะ create new file เอาผมตั้งชื่อว่า test 1 enter ผลที่ได้เป็นอะไรเอ่ยไหนนะฮะอยู่ไหนล่ะนะฮะพอปุ๊บ test 1แล้ว test 1ผมไปอยู่ที่ไหนไม่ใช่นะ new file นี่ text builder Jupyter control n text build in ผม new file ตรงนี้เลยแล้วกันtest 1 test 1 py มาดูกันผมใช้วิธีนี้เลยนะฮะจากนั้นมาลองดูเขียน source code มาดูกันนะฮะเขียนตามเขาเลยนะฮะ นะฮะ นะฮะการใช้ Editor บางทีมันจะมีดีตรงที่ว่า มันจะขึ้นมาให้เลย นะฮะ เขาจะขึ้นมา โอเคนะฮะนี่คือเสร็จแล้ว อุ้ยนะฮะ Enter แล้วมัน ตกมาตรงอย่างนี้ สั่งไฟล์ save ก่อน save <coughs> เรียบร้อย นะฮะพอ save เสร็จปุ๊บทำไงต่อ นะฮะ อยากจะ run ผล นะฮะ กดตัวนี้ ตึ้งใช่ป่ะ นะฮะ มาดูกัน อยากจะ run ผลน่ะดูนะว่า run ยังไงเอ่ย run F5 ไม่เอา อันนี้คือ start debug ด้วยเหรอ นะฮะ escape ไม่เอา ไม่เอา ถ้า run without ไม่ debug run ตึ้ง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 นะฮะ open run คืออะไร อันนี้ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะอยากจะ run ทำยังไงเนี่ยนะฮะ run อันนี้เหรอจึ๊บแน่นะฮะอ๋อ นี่ฮะ เดี๋ยวผม Python was not found without install disable หมายถึงอะไร Python ยังติดตั้งไม่เสร็จนะฮะผมกด download Python extension นี่คืออะไร พอกดแล้วเนี่ย พอกดแล้วนะ มันขึ้นมาหน้านี้ เดี๋ยวลองดูนะฮะมันให้ดาวน์โหลดรุ่นนี้เหรอ last version for Windows อ้าว กดนะฮะ14 วิเอาใหม่ เดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวเอาใหม่นะฮะตะกี้นี่เหมือนกับ มันเป็น อ๋อ ใช่ตะกี้เราแค่ลงนะฮะ ลงโปรแกรมสำหรับช่วยเขียนโปรแกรมนะฮะสำหรับช่วยเขียนโปรแกรม Python นะฮะงั้นเราต้องลงตัวนี้ด้วยนะฮะลงตัวนี้คลิกเลยแล้วกันนะฮะ ลงมันจะมีตัวนี้เกิดขึ้นมา 64 บิตนะฮะ install แล้วนะฮะ install เลยนะฮะ ผม install ต้องลงโปรแกรมตัวนี้ด้วยนะฮะลงลืมจะเขียน Python แต่เราไม่ลงตัวโปรแกรม Python ไม่ได้ครับ โทษทีนะนี่นะครับมือใหม่ มือใหม่หัดเขียน Python นะฮะ คืออยากรู้เห็นเขาขึ้นมา แรงมาก Python และตอนนี้นะฮะที่ผมอ่านในเจออินเทอร์เน็ตก็มีอะไรภาษา Go ของ Google ที่เห็นว่ามาแรงเหมือนกันภาษา Go Go นะฮะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจลองศึกษาดูก็ได้นะใครที่ชอบการเขียนโปรแกรม นะฮะ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ ผมก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะลองเข้าไปนั่งเล่น นะฮะภาษา Go นะฮะ Successful นะฮะ ผมกดปิดเลย ปุ๊บ อ่ะแล้วมาดูใหม่ กลับมาดูตรงนี้ใหม่ ผมกด run ใหม่ตอนนี้อ่ะ จึ๊บ เกิดอะไรขึ้นไหม Python was found อีกแล้ว without argument Terminal นะฮะ Terminal ผมพิมพ์ CLS คือเคลียร์หน้าจอ แล้วผมก็จะรันใหม่ดูสิแวบ เหมือนกันเลยนะฮะ test.py py นี่คือเป็น extension ของ Python นะฮะ เดี๋ยวผมเข้าไปดูในโฟลเดอร์ที่ผมสร้างก่อน นะฮะดูในโฟลเดอร์ที่ผมสร้างแป๊บหนึ่ง นะฮะ ตะกี้นี้ผมสร้างไว้ในโฟลเดอร์ที่ได้ดี ตั้งชื่อว่า cy python ได้ดีได้ดีได้ดีนะฮะ เป็น type เป็น py python นะฮะ โอเค ถูกหมดนะฮะ แต่ ไม่รันให้ เดี๋ยวเอาใหม่ ผมจะลองสร้างอีกสัก test หนึ่ง new file test2.py print เอาง่ายๆนะฮะ สวัสดี python สวัสดี python save เอาง่ายๆบรรทัดเดียวดูซิมันจะรันได้ไหมนะฮะ ไฟล์ก่อนแล้วก็เซฟ ลองดูนะ run ข้างล่างก่อน เคลียร์ก่อนอ่ะ อึด Python was not found แสดงว่ายังลงโปรแกรม Python ไม่สำเร็จเหรอ Manage app execution นะฮะ ทำไมเหรอ ผมลงตัวนี้ Python ตรงนี้ก็ลงหมดแล้ว for extension Visual Studio ก็ลงแล้ว นะฮะ ภาษาอังกฤษผมก็ไม่ค่อยเก่งซะด้วยสินะฮะ เดี๋ยว นี่แหละคือปัญหานะฮะของคนที่อยากจะเขียนโปรแกรมแต่ไม่เก่งภาษาอังกฤษ เชื่อได้เลยครับ ใครที่เก่งภาษาอังกฤษจะเรียนตัวนี้ง่าย ดังนั้นแนะนำไว้ฮะว่า ภาษาอังกฤษต้องดีพอสมควรเนาะ อันนี้ ผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ อาจจะงูงูปลาปลาบ้างเล็กน้อยนะฮะ อันนี้เขาก็ติดตั้งแล้วนะ ติดตั้ง Python extension ไปเรียบร้อยแล้ว นะ แต่ว่า run นี่คือ <laughs> Open คืออะไร กดมั่วไปทั่วตอนนี้ ไม่รู้คืออะไรบ้าง Run without debug จุ๊บ นะฮะ ก็คืออะไร ยังไม่ได้ จึ๊บ Run without เดี๋ยวผมต้องหาเหตุผล โอเคครับ <laughs> ขออนุญาตหยุดแค่ตรงนี้ก่อน